สวัสดีค่ะ วันนี้ Yexayaeaja นะคะ จะมาแนะนำวิธีย้ายสิทธิ์บัตรทองง่ายๆผ่านมือถือเลยค่ะ เราเพียงใช้แอปพลิเคชันของ สปสชนะคะ เราไปดาวน์โหลดกันเลยค่ะ แอป สปสชนะคะ ดาวน์โหลดผ่าน Play Store ค่ะ เดี๋ยวเราทำตามขั้นตอนไปเลยนะคะ พร้อมๆกันนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็เปิดเข้าไปในแอปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เข้ามาหน้าตาแอปเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์บัตรทองของเราว่าอยู่ที่โรงพยาบาลไหนสถานหน่วยบริการไหนแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะขึ้นมา อันดับแรกเราต้องไปคลิกที่ลงทะเบียนด้านขวามือข้างล่างก่อนนะคะ เข้ามาแล้วคลิกแล้วก็กดยอมรับค่ะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ สิบสาม หลัก ใส่ครบแล้วก็กดยืนยันสีฟ้าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการลงทะเบียนก็ให้กรอกประวัติส่วนตัวของเรานะคะ มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด กรอกให้ครบนะคะ กรอกรายละเอียดตามที่เขาให้กรอกเลยค่ะ ทำช้าๆได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้เพื่อนๆเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะ เมื่อกรอกรายละเอียดส่วนตัวครบแล้วก็มาตั้งค่ารหัสผ่านนะคะ หก หลัก ใส่รหัสสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งผ่านไป แล้วก็ใส่รหัสเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อใส่รหัสแล้วนะคะ ก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็เขาก็จะให้ใส่ โอ ที พี ตอบกลับมานะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็ไปเอา โอ ที พี ในข้อความนะคะ ส่งกลับมาหาเราแล้ว นำรหัส โอ ที พี นะคะ หก หลักมาใส่ แสดงว่าเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็คลิกไปต่อเลยนะคะ ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ก็จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลณปัจจุบันของเราว่าเราชื่ออะไร นามสกุลอะไร รักษาสิทธิ์ที่ไหนมาก่อนนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนสิทธิ์โรงพยาบาลหรือสถานบริการเป็นที่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะโชว์ข้อมูลให้เราดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเลือก แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสิทธิ์นะคะ ด้านขวามือนะคะ ช่องขวามือนี่เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนสิทธิ์หน่วยบริการปีหนึ่งได้สี่ครั้งนะคะ เราก็เลือกตกลงไปค่ะ กดตรงยอมรับนะคะ ตกลงนะคะ สีฟ้า ชื่อที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเราถูกต้องนะคะ เราก็ตกกดลงไป ตอนนี้เรานำบัตรประชาชนของเรามาถ่ายภาพค่ะ ถ่ายรูปหน้าบัตร แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองถือบัตรนะคะ สองรูปนะคะ คลิกที่ถ่ายภาพได้เลยค่ะ นำมือถือคลิกตรงที่ถ่ายภาพแล้วก็เอาโทรศัพท์เราถ่ายรูปบัตรประชาชนของเรานะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองก็เราถือบัตรประชาชนแล้วก็รูปแล้วก็ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ เป็นรูปที่สองนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ คลิกที่ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรแบบนี้เลยค่ะ มีสองภาพนะคะ ภาพบัตรประชาชนกับภาพเราถือบัตรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้จะถูกต้องนะคะ แล้วเขาก็จะโชว์ข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเรา แล้วก็สถานพยาบาลขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกโรงพยาบาลไหนนะคะ เราเลือกได้แล้วเราก็คลิกตกลงเลยค่ะ ว่าเราจะเปลี่ยนไปอยู่โรงพยาบาลไหนสถานที่ไหนก็คลิกตามชื่อหน่วยขึ้นมานะคะ เมื่อคลิกตกลงแล้วนะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมานะคะ แบบนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็คลิกไปที่ตรวจสอบเลยค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์ด้านบนนะคะ รายละเอียดก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ ว่าโรงพยาบาลที่เราเคยรับรักษามาก่อนจะมีอะไรบ้าง แล้วปัจจุบันเป็นของโรงพยาบาลอะไรที่เราเลือกล่าสุดนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนสิทธิ์บัตรทองง่ายๆด้วยมือถือค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ